ดูแล้วอย่าลืมกดซับด้วยนะ สวัสดีครับพบกับผมบัดดี้เย็นเซมิวสิกอีกครั้งนะครับผมโอ้โหห่างหายไปนานเลยโอ้โหห่างไปตั้งแปดเดือนผมไม่ได้อัพคลิปอัพอะไรเลยไม่มีเวลาเวลาว่างเลยโอ้โหทำแต่งาน คราวนี้ผมมีเวลาแล้วผมก็จะกลับมาทำนะครับผมกลับให้ยิ่งมันยิ่งให้มันยิ่งใหญ่อีกครั้งนะครับผมจะ เริ่มก็ผมก็จะทำไปเรื่อยๆมีเวลาก็ทำบางทีแบบ เราไม่ค่อยมีเวลาทำเงี้ยแต่ว่าผมก็จะพยายามทำให้ได้นะครับเพราะว่า เราก็มีหน้าที่ที่ต้องดูแลต้องอะไรด้วยแต่ผมก็จะกลับมาทำ YouTube ให้ทุกคนได้ดูอีกครั้งให้ ให้แฟนๆที่รอการกลับมาของผมก็ให้ดู คลิปผมให้มีความสุขนะครับดูความบันเทิงพอนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำคลิป คลิปอีกคลิปนะครับที่ผม จะบังเอิญทำบังเอิญทำกับคุกะ คุกะมาเป็นไรโอ้โห แย่งของกินเหลือเกินชอบแย่งของกินครับนิสัยคู่กะผมอย่าไปดูนะครับว่าจะเป็นยังไงครับผมโอเค
เฮ้ยขอกินมั้งดิ
เออ
ขอหน่อยนึง เออ
อืม
ไม่มีไม่แบ่งปันเพื่อนอ่ะ อืม
ก็ให้แล้ว
อืม
อืม
อืม อืม
อร่อยนะ
อืมอร่อยเลย
อร่อย อืม
อืม อืม อืมอืมอร่อยมาก อืม อืมขอมือแล้วครับ
นะ
ขอมือเออบ๊ายบายแล้ว
อ้าว มึงหิวมาจากไหนเนี่ย มึงหิวมาจากไหนเนี่ย โอ้โห
เย็บเปียบ Oh no!
อืม อืม
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
น่ากินว่ะขอบ้างดิ
อีกแล้วอ่ะ
เออ มันน่าอร่อยอ่ะ
เอาอีกแล้วอ่ะ
โอ้ซื้อร้านไหนอ่ะอืม
ฮะ
จะได้
มึงไม่เอาเชือกออกเมื่อกี้มึงแดกเชือกเข้าไปอร่อย
แต่ว่าเชือกก็กินได้อืมวิตามิน
หิวอ่ะ
เออหิวหิว
หิวแหละ เหนื่อยไหม
อืมเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยนะ
กินของมึงอ่ะอืมเอาโคตรอร่อยเลย
อืม นั่นเลย อืม อร่อยมาก
อืมอืมอร่อยมาก
อือหือ โอ้โห มึงมึงจะไม่ไม่แบ่งให้กูเลยบ้างอะ
อืม
อดใจอดได้อยากยังไงวะเนี่ย
อืม
โอ้โห
อ่ะแบ่งให้หมา
ฮะ
นี่มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
กูแบ่งไว้กูให้มันเจอกูมึงจะกินกับใคร
อืม มึงเข้าขามึงใจดีแบ่งให้หมาไป
โอ้
อืม
อืม อืม กูแท้ๆเลยโอ้โห
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
เออ กินแม่งพวกก็แย่งแดกหมด
เฮ้ยคอแห้งว่ะขอน้ำมาดิ
มึงอีกแล้วเหรอ
โอ้ เอา
มึงอีกแล้วเหรอ
ก็บอกแล้วกูกินแค่ของมึงไงเข้าใจไหมอืม
โอ้ย มึงจะกินอะไรนักหนาเนี่ย
ของมึงมันอร่อยกูเลยกินอืมอืม
อร่อย
แล้วมึงจะแดกอะไรล่ะ
โอ้โหมึงแต่อดตายอยากมาจากไหน ไม่ได้กินข้าวเหรอกลางวันเนี่ย โอ้โห
ยอด
สุดยอดเลย
ตังมึงอะ
ตังกูอ่ะ
เข้าใจดิตังมึงกูต้องกิน
ใช่ กูภูมิใจมากเลย
เออ
ภูมิใจกับมึงด้วยนะตังกูเนี่ยแล้วมึงก็ยังกูไปกิน
อืมมึงมึงเท่ากับมึงทำบุญนะ
ใช่
เออมึงทำบุญให้ให้คนทุกข์ยาก
เออ
<laughs> มึงได้บุญนะเข้าใจไหมอืม
โอ้โหไอสัตว์เอ้ยเอาเลยลักษณะเลยครับ แย่งกูแดกทุกอย่างเลย
วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
เด้แย่งกูแดกนักใช่ไหม แย่งกูแดกนัก แดกน้ำปลาเนี่ย
เหี้ยท้องเสียแน่เลย
ให้มันแดกน้ำปลา เฮ้ยหิวน้ำจังเว้ย หิวน้ำจัง
เฮ้ย เฮ้ยมีน้ำกินด้วยเหรอโอ้
อะไร
ขอกินหน่อยดิ
อีกแล้วเหรอมึงอีกแล้วเหรอ
โอ้
โอ้ สัตว์แดกกูกินเอาแดกน้ำปลาไปแดกไอ้สัตว์
ใครเห็นก็ว่าตาย
โอเคนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของเรานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ แล้วกดติดตามกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ